Madness Combat ep5 depredation
รู้สึกวันนี้วันสบาย เดี๋ยว
โอเค
ชมวิวสบายใจแต่ไม่
เจอเหยื่อละ ได้เวลา
น่าจะไม่มีใครมาสินะ
ตายแน่ ตายตายตาย
เสียอีหยังวะ
โอ้ มาพอดีมาไปคุยกับลามะม่วงเองก็ด้วย
อะไรเนี่ย
ไปคุย
ก็ทำร้ายร่างกาย
ถูกกระสุนหมด อย่างนี้สิที่ข้าต้องการ
นี่ฉันจะจัดการคนชั่วให้หมดเลย
ที่ไหนสักแห่งในเนวาดา
เตรียมตัวเฮ้ยได้เวลาแล้วโย
โอ้ยเดี๋ยว
มันก็มาดีครับ
อะไรวะเนี่ย
ใส่เข้าไป ไปแล้ว
เดียว
เอาปิดทำไมวะเดี๋ยวก่อนเอาว่างวัดตุ
โอ้ย
เอาเฮ้ย
จับกัน
กระสุนทำอะไรไม่ได้
สีมัน
เฮ้ยน้อย มีดาบ ไอ้ขี้โกงจังวะ ไปแล้ว โอ้ my god วัดนี่มันอะไรนั่นอ่ะโอ้
หนีไปไหนไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ปล่อยปล่อย เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ย
น้อย
ปล่อยไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งเลยฉันยังเคลียร์มันไม่จบเลย
โอ้กระสุนหมด
เสียมาก
เข้ามา
แกเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวมันมวยแน่
เข้ามา
มือ เดี๋ยว
หนีไปไหนวะ
เสียอะไรอย่าง จะเข้ามา แกทำเพื่อฉันตายแล้ว
เอาเว้ยอะไรวะน่ะ เอาอย่างวะ
โอ้ยเพื่อนเอ้ย
มันคือของข้าอะไรกัน โอ้โหหน้าคุ้น มันอะไร
ก็ดี
กินน้ำ
แกฆ่าเพื่อนเจ้า
โอ้โห โอ้โห เอา
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยมันมาแล้วนะแกโอ๊ย
เจ็บจังเลยเอาไว้ โอเค เอาโดนตึกทับไปแล้วโอ้โห ไม่ โอ้ไม่โอ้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 แต่โอ้ จะได้ โอ้ ชักเราได้แล้ว โอ้ วัด นั่นนี่
เจ็บคอเลยการพากย์ในครั้งนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ลิงก์ต้นฉบับอยู่ใต้description นะครับครับอธิบายนะครับ แก <sighs> ไม่ได้พากย์มานานแล้วเสียงผมแปลกอะไรหรือว่าเสียงมันดูแบบไม่เหมือนกันกับของเมื่อก่อนก็ขออภัยกันด้วยครับ เพราะผมไม่พากย์แบบนี้มานานแล้วโอเค บ๊ายบาย ลิงก์ต้นฉบับอยู่ใต้ description นะครับ เย้